ตอนที่ 3126 ต่อสู้เพื่อโลหิตชีพจรเทพสปิริต นอกจากอัศวินที่เฝ้าอยู่ด้านนอกของดวงดาวแล้ว อัศวินคนอื่นที่ลงไปบนดวงดาวนั้นเสียชีวิตทั้งหมด มันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆ อัศวินสกายวิงที่เหลือรอดเริ่มพากันหนีออกไป บอนกาย หานเซินและหลีปิงหยูตกใจอย่างมาก ดวงดาวดวงนั้นได้กลายเป็นอะไรที่แปลกประหลาดและโหดร้าย ผู้ใช้ยีนเลสที่ทรงพลังมากมายบนดวงดาวนั้น ใช้เวลาไม่กี่วินาทีในการ teleport หนีออกมา แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็หนีจากการจับกุมของเถาวัลย์ไม่ได้ และเมื่อพวกเขาถูกดึงลงไปในลาวา มันก็ไม่สำคัญว่าพวกเขาจะเป็นผู้ใช้ยีนเลสที่แข็งแกร่งขนาดไหน พวกเขาทุกคนถูกฆ่าตาย โลหิตชีพจรเทพสปิริต ดวงดาวนั่นจะต้องเป็นโลหิตชีพจรเทพสปิริตแน่ๆ บอนกายพูดขณะที่มองดวงดาวที่ตอนนี้เริ่มเรืองแสงเหมือนกับดวงอาทิตย์ เจ้าจะบอกว่าเถาวัลย์นั้นคือโลหิตชีพจรเทพสปิริตอย่างนั้นเหรอ หานเซินขมวดคิ้ว แน่นอนว่านั่นไม่ใช่โลหิตชีพจรเทพสปิริต ถ้าข้าเดาไม่ผิดแล้วก็เถาวัลย์นั้นจะต้องเป็นยีนเลสที่อาศัยอยู่บนดาวดวงนั้น ในตอนที่โลหิตชีพจรเทพสปิริตก่อตัวขึ้น เถาวัลย์นั้นจะต้องดูดซับไข่ยีนของชีพจรในผืนแผ่นดิน เพื่อวิวัฒนาการ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือการที่ธาตุของมันเข้ากันได้กับโลหิตชีพจรเทพสปิริต ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้มันวิวัฒนาการอย่างน่าสะพรึงกลัวแบบนั้น บอนกายหยุดไปชั่วครู่ก่อนที่จะพูดต่อไปว่า ในตอนนี้พวกเราอย่าเพิ่งไปยั่วโมโหมัน คนของสกายคิงคงจะไม่ยอมหยุดเพียงแค่นี้แน่ ด้วยเหตุนั้นพวกเราควรจะปล่อยให้พวกเขาลองทดสอบดูว่าเถาวัลย์นั้นทรงพลังแค่ไหน มันมีบางสิ่งที่บอนกายไม่ได้พูดถึง ด้วยการที่มีโลหิตชีพจรเทพสปิริตที่น่ากลัวปรากฏขึ้นมาที่นี่ มันมีโอกาสสูงที่สกายคงจะมาที่นี่ด้วยตนเอง นอกจากนั้นยอดฝีมือคนอื่นๆ ก็อาจจะมาปรากฏตัวที่นี่เช่นเดียวกัน ด้วยเหตุนั้นการที่พวกเขาจะลงไปเพื่อโลหิตชีพจรเทพสปิริตในตอนนี้ จะเป็นอะไรที่เสี่ยงเกินไป เจ้าพอจะระบุตำแหน่งของโลหิตชีพจรเทพสปิริตนั้นได้ไหม หานเซินถามขณะที่มองไปที่บอนกาย หานเซินรู้ถึงความลังเลของบอนกาย แต่เขาคิดต่างออกไปจากบอนกาย หานเซินคิดว่านี่เป็นโอกาสดี ในเมื่อยอดฝีมือคนอื่นๆ ยังไม่ปรากฏตัว ตอนนี้จึงเป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่เขาจะไปหาโลหิตชีพจรเทพสปิริตนั่นมา เจ้าจะไปเอาโลหิตชีพจรเทพสปิริตนั้นมาอย่างนั้นเหรอ บอนกายรู้ว่าหานเซินกำลังคิดอะไรอยู่ เจ้ารู้ไหมว่ามันอยู่ที่ไหน หานเซินถามอีกครั้ง บอนกายกัดฟันและพูด ถ้าข้าคาดเดาไม่ผิดแล้วก็โลหิตชีพจรเทพสปิริตควรจะอยู่ในใจกลางของดวงดาว สาเหตุที่ดวงดาวกลายเป็นแบบนั้น คงจะเป็นเพราะว่าขุดลึกเข้าไปในใจกลางของดวงดาว และไปกระตุ้นโลหิตชีพจรเทพสปิริตเข้า ถ้าสถานการณ์ปกติ พวกเราจำเป็นต้องหาจุดที่พวกเขาขุดก่อน แต่ตอนนี้พวกเราไม่จำเป็นต้องทำอะไรยุ่งยากแบบนั้น เมื่อทั้งดวงดาวกลายเป็นของเหลว ถ้าเจ้าทนต่อความร้อนที่น่าสะพรึงกลัวนั้นได้ เจ้าก็เข้าไปถึงใจกลางของดวงดาว และหาโลหิตชีพจรเทพสปิริตได้ไม่ยาก หลังจากหยุดไปครู่หนึ่ง บอนกายก็พูดเสริมขึ้นมาว่า ถ้าเจ้าต้องการจะไปเอามันมา เจ้าควรจะรีบหน่อยนะ โลหิตชีพจรเทพสปิริตนั้นยังไม่ได้ระเบิดโดยสมบูรณ์ ในตอนที่มันระเบิดมันจะเกิดปรากฏการณ์ประหลาดและดึงดูดเหล่ายอดฝีมือนับไม่ถ้วนมาที่นี่ ข้ากลัวว่าถ้าเป็นแบบนั้น มันจะเป็นเรื่องยากที่พวกเราจะหนีไปจากที่นี่ได้ โอเค พวกเจ้าไปหาที่ปลอดภัยและรอข้าอยู่ที่นั่น เมื่อข้าได้โลหิตชีพจรเทพสปิริตมาแล้ว ข้าจะไปหาพวกเจ้า หลังจากที่พูดแบบนั้นหานเซินก็กลายเป็นแสงสีทองที่พุ่งไปยังดวงดาวที่ดูเหมือนกับดวงอาทิตย์หลีปิงหยูดูเหมือนกับว่าเธอกำลังคิดหนัก ความรู้ของเธอนั้นมากกว่าบอนกาย เธอรู้ว่าที่ใจกลางของดวงดาวดวงนั้นจะให้กำเนิดโลหิตชีพจรเทพสปิริตที่น่ากลัวมากๆขึ้นมา มันไม่เหมือนกับโลหิตชีพจรเทพสปิริตอื่นๆ บุคคลที่จะรับโลหิตชีพจรเทพสปิริตนั้นได้จะต้องมีความแข็งแกร่งทางร่างกายที่สูงมากๆ นอกจากนั้นตอนนี้บนดวงดาวยังมียีนเลสเถาวัลย์คอยเฝ้าอยู่อีก หลีปิงหยูรู้จักมันดี ภายในพระราชวังหู่เหวยเต๋า มันมีบันทึกเกี่ยวกับยีนเลสโบราณที่มีชื่อว่า Sun Spirit Ground อยู่ มันเป็นยีนเลสธาตุไฟหยาง Spirit Ground นั้นจะต้องฟักตัวอยู่ภายในใจกลางของดวงดาว เนื่องจากวงจรชีวิตที่ยาวนานของมัน บอกได้ยากว่ามันจะเติบโตภายในใจกลางของดวงดาวมาเป็นเวลานานเท่าไหร่แล้ว เพราะตราบใดที่มันไม่โผล่ขึ้นมาเหนือพื้นดิน มันก็จะไม่มีมนุษย์คนไหนตรวจจับถึงการมีอยู่ของมันได้ เนื่องจากสนามแม่เหล็กของระบบโกคริสตัลนั้นเกิดความเปลี่ยนแปลง และดวงดาวนั้นก็กลายเป็นหนึ่งใน7 Ghost Star Light Land ที่กำเนิดโลหิตชีพจรเทพสปิริตที่น่ากลัวขึ้นมา นอกจากนั้นโลหิตชีพจรเทพสปิริตนี้ยังเป็นธาตุไฟหยาง มันทำให้ Sun Spirit Ground ที่โดยปกติแล้วจำเป็นต้องใช้เวลาเป็นพันล้านปีเพื่อเจริญเติบโตนั้น สามารถดูดซับไข่ยีนจำนวนมากเพื่อวิวัฒนาการสู่ร่างขั้นสุดยอด เมื่อคิดเกี่ยวกับ Sun Spirit Ground ในตำนานที่วิวัฒนาการเป็นร่างขั้นสุดยอด และได้รับพลังเสริมจากโลหิตชีพจรเทพสปิริตที่น่ากลัว หลีปิงหยูก็จินตนาการถึงความแข็งแกร่งของมันไม่ออกเลย หลีปิงหยูคิดว่าไม่ว่าหานเซินจะแข็งแกร่งสักแค่ไหน มันก็เป็นเรื่องยากที่เขาจะรอดชีวิตกลับมาจากที่ Sun Spirit Ground อยู่อาศัย เธอลังเลว่าควรจะห้ามเขาเอาไว้ดีไหม แต่หานเซินนั้นเคลื่อนไหวเร็วเกินไป เขาไม่มอบเวลาให้กับหลีปิงหยู หลีปิงหยูพยายามเรียกหานเซินแต่เขาไม่ได้ยินเธอ และบินตรงเข้าไปในดวงดาวที่เหมือนกับดวงอาทิตย์ ช่างเถอะด้วยพลังของเขาบางทีเขาอาจจะรอดชีวิตกลับมาหลี่ปิงหยูถอนหายใจเธอไม่รู้ว่าควรจะคิดยังไงกับเรื่องนี้ดีหานเซินบินเข้าไปในทะเลลาวาที่ร้อนระอุ จริงๆแล้วมันไม่ควรจะถูกคำนึงว่าเป็นลาวาอีกต่อไปเนื่องจากอุณหภูมิที่สูงมันได้กลายเป็นของเหลวที่แปลกประหลาดตอนนี้แม้แต่โลหิตและหินก็ใสเหมือนกับน้ำถึงแม้หานเซินจะได้รับการป้องกันจากยีเลสราชานกยูงปีกทองเขาก็ยังคงรู้สึกร้อนอยู่ดีโชคดีที่ร่างกายของเขานั้นแข็งแกร่งเขาจึงไม่ได้หวาดกลัวต่อความร้อนและบินลึกเข้าไปในดวงดาวโดยเลือกบริเวณที่ห่างไกลจากเถาวัลย์ ยิ่งบินลึกเข้าไปสู่ใจกลางของดวงดาวมากเท่าไหร่อุณหภูมิก็สูงขึ้นมากเท่านั้นแต่สำหรับหานเซินแล้วมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ดวงตาของเขาเรืองแสงสีทองประหลาดที่ส่องทะลวงผ่านของเหลวอุณหภูมิสูงที่น่ากลัวไปได้ไกลหลายพันไมล์นี่เป็นพลังวิชาประสานยีนเนตรราชานกยูงถ้าเขาไม่มีพลังนี้อยู่หานเซินก็คงจะมองเห็นได้ไม่เกินกว่า30ฟุตขณะที่หานเซินบินไปเรื่อยๆมันก็มีเงาที่เหมือนกับมังกรตรงเข้ามาในทิศทางของเขามันมาโผล่ตรงหน้าของหานเซินอย่างกระทันหันมันก็คือเถาวัลย์ขนาดยักษ์ที่มีความกว้างมากกว่าแท้งน้ำมันมีขนาดใหญ่กว่าเถาวัลย์ที่อยู่ด้านนอกซะอีก แต่หานเซินเตรียมตัวที่จะรับมือกับอะไรแบบนี้อยู่ก่อนแล้วเขารู้ว่าเถาวัลย์ด้านนอกนั้นมีต้นกำเนิดมาจากใจกลางของดวงดาวดังนั้นส่วนที่ซ่อนตัวอยู่ข้างใต้จึงเป็นร่างหลักของมันแต่เขาไม่ได้คาดคิดว่าใจกลางของดวงดาวนั้นจะถูกปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์ ปีกนกยูงสีทองกระพือและเรืองแสงสีทองที่ด้านหลังของหานเซินร่างกายทั้งร่างกายของเขากลายเป็นแสงสีทองที่พุ่งเลี้ยวโค้งผ่านเถาวัลย์ไปตุ้ม ปีกทองที่ไร้เทียมทานนั้นทิ้งรอยแผลตื้นๆเอาไว้บนผิวหนังของเถาวัลย์ขณะที่เถาวัลย์ยังคงพยายามพุ่งเข้ามาจับตัวหานเซินอย่างบ้าคลั่งปีกทองของเขากระพืออีกครั้งเพื่อหลบเลี่ยงการโจมตีของเถาวัลย์วินาทีต่อมามีเถาวัลย์โผล่มาเพิ่มอีกพวกมันพุ่งเข้ามาหาหานเซินจากทุกทิศทุกทาง หานเซินเป็นเหมือนกับนกยูงที่บินอย่างรวดเร็วและสง่างามเพื่อหลบหลีกเถาวัลย์ถึงแม้หานเซินจะใช้วิชาจีโน่ไม่ได้แต่เขาก็ยังคงเก่งในเรื่องการคาดการณ์รูปแบบการเคลื่อนไหวมันเป็นพรสวรรค์ที่เขาจะใช้เมื่อไหร่ก็ได้ท่ามกลางเถาวัลย์นับไม่ถ้วนที่พยายามจะหยุดเขาเอาไว้ หานเซินยังคงบินตรงไปยังใจกลางของดวงดาวมันไม่มีอะไรที่มาหยุดเขาได้ ตอนที่ 3127 หมัดเทพสุริยัน ที่ใจกลางของดวงดาวนั้นร้อนจนน่าสะพรึงกลัว หานเซินเห็นเถาวัลย์ที่น่ากลัวขดตัวรอบๆแกนของดวงดาวและก่อตัวเป็นเถาวัลย์ทรงกลมขนาดยักษ์เพื่อแทนที่เปลือกของแกนดวงดาวเถาวัลย์จำนวนมากพุ่งออกมาจากเถาวัลย์ทรงกลมนั้นเหมือนกับฝูงมังกรพวกมันตรงเข้าไปหาหานเซินพวกมันทำให้หานเซินต้องเร่งความเร็วเพื่อหลบหลีกการโจมตีนี้ หานเซินใช้เนตรราชานกยูงจนถึงขีดจำกัด เพื่อเพิ่มการมองเห็นทะลุผ่านเถาวัลย์และเห็นสิ่งที่อยู่ภายในนั้น ของเหลวอุณหภูมิสูงที่อยู่ภายในนั้นได้เปลี่ยนเป็นสีขาว พวกมันดูเหมือนกับคริสตัลและภายนอกของเหลวนั้น หานเซินเห็นปลาประหลาดที่ดูเหมือนว่ากำลังจะหลับอยู่ ปลาตัวนั้นมีสีขาว มันดูเหมือนกับว่ามีอยู่จริงๆ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ดูเหมือนกับว่าไม่ได้มีอยู่จริง จากภายนอกปลาตัวนั้นดูเหมือนกับมีปลาไหล แต่ร่างกายของมันยาวมากกว่า 3,000 ฟุต มันขดตัวอยู่ภายในเถาวัลย์และดูเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังชีวิต ราวกับว่ามันพร้อมจะตื่นขึ้นมาได้ทุกเมื่อ หานเซินสัมผัสได้ถึงพลังที่น่ากลัวลุกโชนจากภายในร่างกายของปลาตัวนั้น ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันคือโลหิตชีพจรเทพสปิริตที่กำเนิดขึ้นมาภายในชีพจรในพื้นดินที่น่ากลัวนี้ หานเซินอยากจะรีบเข้าไปเอามันมา แต่เขาสังเกตเห็นว่าภายในเถาวัลย์ทรงกลมนั้นยังมีน้ำเต้าที่ลอยอยู่ระหว่างเถาวัลย์ น้ำเต้านั้นมีขนาดครึ่งหนึ่งของมนุษย์ มันมีสีขาวเหมือนกับคริสตัลและลอยอยู่เหนือหัวเจ้าปลาเหมือนกับเป็นสร้อยคอน้ำเต้าน้อยๆ ในตอนที่หานเซินสังเกตมันดูดีๆ เขาก็รู้สึกว่าน้ำเต้าหู้นั้นน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเจ้าปลาโลหิตชีพจรเทพสปิริตซะอีก แต่สิ่งที่หานเซินคิดว่าแปลกยิ่งกว่า คือความจริงที่ถึงแม้น้ำเต้านั้นจะไม่มีดวงตา แต่เขาก็ยังรู้สึกว่ามันกำลังจ้องมองมาที่เขา มันทำให้เขารู้สึกขนลุก หานเซินพยายามสังเกตน้ำเต้าภายในเถาวัลย์พร้อมกับหลบการโจมตีของเถาวัลย์ไปเรื่อยๆ น้ำเต้าหู้นั้นดูเหมือนว่ากำลังจะดูดพลังจากปลาโลหิตชีพจรเทพสปิริตอยู่ มีแสงส่องออกมาจากบริเวณที่น้ำเต้าสัมผัสกับหัวของเจ้าปลาและละลายเข้าไปในน้ำเต้า เจ้าสิ่งนั้นกำลังดูดโลหิตชีพจรเทพสปิริต หานเซินหยุดลังเลเขาพบช่องโหว่และพุ่งตรงเข้าไปหาเถาวัลย์ทรงกลม ยีนเลสที่วิวัฒนาการจนถึงระดับนั้นคงจะทำให้เชื่องไม่ได้ การปล่อยให้มันดูดซับโลหิตชีพจรเทพสปิริตเข้าไปจนหมดนั้นจะเป็นอะไรที่น่าเสียเปล่า แต่ก่อนที่หานเซินจะเข้าไปในเถาวัลย์ทรงกลมนั้นได้ จู่ๆเขาก็เห็นน้ำเต้าปลดปล่อยเปลวเพลิงสีขาวที่น่ากลัวออกมา น้ำเต้าเรืองแสงอย่างสว่างไสวราวกับดวงอาทิตย์ ปั๊ม แสงสว่างส่องออกมาที่ร่างกายของหานเซินมันทำให้เขารู้สึกราวกับว่าอยู่ในเตารังสีแสงดวงอาทิตย์ ถึงแม้ร่างกายของเขาจะแข็งแกร่งและมีพลังของราชานกยูงปีกทอง แต่เขาก็ยังป้องกันผลกระทบจากความร้อนนั้นไม่ได้ ขนของปีกนกยูงบนหลังของเขามีควันลอยขึ้นมา ผมสีทองของเขาปะทุด้วยเปลวเพลิง คิ้วและหางตาของเขาก็ลุกไหม้ หานเซินจำเป็นต้องแหกกฎของโลกใบนี้เพื่อใช้พลังกำจัดเปลวเพลิงบนร่างกายของเขาและบินถอยออกมาเปลวเพลิงที่น้ำเต้าปลดปล่อยออกมานั้นน่ากลัวเกินไป มันน่าจะอยู่ในระดับเดียวกันกับเทพสปิริตขั้นแอนนิฮิเลชัน เปลวเพลิงของมันเทียบได้กับพลังของพระเจ้าชั่วพริบตา ถ้าหานเซินไม่ได้ถูกจำกัดพลังโดยกฎของโลกใบนี้ เขาก็คงจะป้องกันเปลวเพลิงที่น้ำเต้าปล่อยออกมาใส่เขาได้ แต่ตอนนี้พลังของเขาถูกจำกัด ถ้าเขาต้องการจะใช้พลังทั้งหมด หานเซินก็ทำได้แค่เพียงช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น เขาจำเป็นต้องคำนึงถึงเรื่องที่เขาอาจจะจัดการกับน้ำเต้าไม่ได้ในทันที หานเซินไม่กล้าจะแหกกฎของโลกใบนี้เป็นเวลานานเกินไป ด้วยเหตุนั้นหลังจากที่ถอยห่างออกมาจากเถาวัลย์ทรงกลมได้ระยะหนึ่งแล้ว เขาจึงหยุดใช้พลังของตัวเองและหันไปใช้พลังของราชานกยูงปีกทอง เพื่อบินไปตามลาวา หานเซินยังไม่ยอมแพ้ เขาบินวนรอบเถาวัลย์ทรงกลมไปเรื่อยๆ เขาต้องการจะหาจุดอ่อนของน้ำเต้า เพื่อที่จะจัดการกับมันในการโจมตีเพียงครั้งเดียว แต่น้ำเต้านั้นน่ากลัวมากๆ ถึงแม้หานเซินจะใช้คัมภีร์นภาอัมพันธ์เขาก็ไม่มั่นใจว่าจะเปลี่ยนมันให้กลายเป็นไข่ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็จะลองดูสักครั้ง แต่ก่อนที่หานเซินจะได้ทำอะไร จู่ๆเขาก็เห็นว่าลาวาด้านบนมีความเคลื่อนไหว ทันใดนั้นมีคนคนหนึ่งพุ่งผ่านของเหลวอุณหภูมิสูง มาหยุดอยู่ใกล้ๆกับเถาวัลย์ทรงกลม หานเซินมองไปและเห็นชายแก่ที่สวมใส่ชุดเกราะสีดำขาว ด้านหลังของเขามีวงแหวนที่ดูเหมือนกับหยินหยางของไทเก๊ก วงแหวนนั้นกำลังหมุนและปลดปล่อยแสงแห่งเทพออกมา มีเถาวัลย์นับไม่ถ้วนพุ่งเข้ามาหาเขา แต่ชายแก่คนนั้นไม่ต้องทำอะไร เหล่าเถาวัลย์นั้นก็ถูกผลักออกไปโดยแสงจากวงแหวนหยินหยางโดยอัตโนมัติ เขาคือสกายคิงอย่างนั้นเหรอ หานเซินพอจะคาดเดาได้ว่าคนคนนั้นน่าจะเป็นใคร สกายคิงนั้นสืบทอดโลหิตชีพจรเทพสปิริตขั้นแอนิฮิเลชันมาจากเทพสปิริตสกายก็อดตำนานเล่าว่าสกายก็อดนั้นเป็นเทพสปิริตที่ควบคุมท้องฟ้าและแผ่นดิน เขามีพลังทั้งหยินและหยาง ตอนนี้เมื่อสกายคิงรวมร่างกับสกายก็อดพลังของเขาจึงเทียบได้กับเทพสปิริตขั้นแอนิฮิเลชันบางทีเขาอาจจะแข็งแกร่งยิ่งกว่าด้วยซ้ำ เพราะยังไงซะสกายคิงก็ได้รับสืบทอดพลังของเทพสปิริตขั้นแอนิฮิเลชันมาเป็นเวลายาวนาน ด้วยเหตุนั้นในตอนนี้เขาก็คงจะมียีเลส exclusive อยู่เป็นจำนวนไม่น้อย ดูเหมือนว่าพลังในการมองเห็นของสกายคิงนั้นจะไม่ได้ดีเหมือนอย่างหานเซินเขามองไม่เห็นหานเซินที่อยู่ห่างไกลออกไป ตรงเข้าไปหาเถาวัลย์ทรงกลมในทันที เขาคงจะมาที่นี่เพื่อโลหิตชีพจรเทพสปิริต เราควรจะปล่อยให้เขาลองสู้ก่อน แบบนั้นเราจะได้รู้ว่าพลังของน้ำเต้านั้นทำอะไรได้บ้าง หานเซินล้มเลิกความคิดที่จะเข้าไปขโมยโลหิตชีพจรเทพสปิริตมา และตัดสินใจใช้เนตรราชานกยูงมองดูสถานการณ์ไปก่อน สกายคิงนั้นแข็งแกร่งมากๆ เขาเข้าไปจนถึงจุดที่หานเซินไปถึงก่อนหน้านี้ได้อย่างง่ายดาย เช่นเดียวกันกับครั้งก่อน น้ำเต้าปลดปล่อยแสงสว่างออกมาราวกับเป็นดวงอาทิตย์ แสงจากวงแหวนหยินหยางนั้นห่อหุ้มร่างกายของสกายคิงเอาไว้ เปลวเพลิงของน้ำเต้านั้นไม่อาจจะเจาะทะลวงโล่ป้องกันที่ก่อตัวจากพลังหยินและหยางได้ เมื่อเห็นว่าสกายคิงเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ น้ำเต้าก็เริ่มจะเกิดความเปลี่ยนแปลง เพลิงแสงสีขาวที่น่ากลัวระเบิดออกมา และเปลี่ยนเป็นอีกาสามขาสีทองที่คำรามใส่สกายคิง ใบหน้าของสกายคิงดูจริงจังอย่างมาก เขาชกใส่อีกาสามขาด้วยหมัดที่สว่างไสวราวกับดวงอาทิตย์ พลังหยินของเขานั้นไม่ได้ด้อยไปกว่าของน้ำเต้าเลย อีกาสามขาสีทองถูกระเบิดโดยวิชาประสานยีนของสกายคิง แต่แสงของหมัดเทพสุริยันก็ระเบิดด้วยเช่นกัน วินาทีต่อมาน้ำเต้าที่เหมือนกับดวงอาทิตย์ก็ปลดปล่อยอีกาสามขาสีทองออกมาเป็นจำนวนมาก ต่อหน้าฝูงอีกาที่น่ากลัว สกายคิงนั้นเป็นเหมือนกับเทพสงครามที่กลับชาติมาเกิด เขาชกหมัดเทพสุริยันออกไปอย่างต่อเนื่อง และระเบิดเหล่าอีกาสามขาสีทองตัวแล้วตัวเล่า ถึงสกายคิงจะป้องกันตัวเองท่ามกลางฝูงอีกาได้ แต่เขาก็เข้าไปเอาปราโลหิตชีพจรเทพสปิริตมาไม่ได้ สกายคิงนั้นดูเหมือนจะหวาดกลัวอะไรบางอย่าง เขาจึงไม่มัวชักช้า ทันใดนั้นมือทั้งสองข้างของเขาก็เรืองแสงสีทองแห่งเทพ มือข้างหนึ่งเป็นเหมือนกับดวงอาทิตย์บนอากาศ ขณะที่มืออีกข้างหนึ่งเป็นเหมือนกับดวงจันทร์ที่ส่องสว่างบนพื้นดิน มือทั้งสองข้างของเขาประกบเข้าด้วยกันและเกิดเป็นหลุมดำที่น่ากลัว มันดูดทั้งลาวาและอีกาสามขาเข้าไปข้างใน อีกาสามขาสีทองไม่อาจจะต่อต้านแรงดึงดูดของมันได้ และถูกดูดกลืนโดยหลุมดำอย่างรวดเร็ว สกายคิงใช้จังหวะนั้นพุ่งตรงเข้าไปในเถาวัลย์ทรงกลมราวกับสายฟ้า เขาตรงเข้าไปหาปราโลหิตชีพจรเทพสปิริต